สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องครับได้เป็นสตรอเบอรี่พี่น้องแล้วก็บักเขือเทศครับจิ้มกับพริกเกลือพี่น้อง เอ้าเว้าหลายอย่างครับพี่น้องอย่าจริงๆครับมาแซ่บบ่าวต้อมครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามทั้งไกลทั้งไกลมาแซ่บบ่าวต้อมครับป๊าดดีโทพี่น้องสตรอเบอรี่พี่น้อง กินช่วงบ่ายๆอุ้ยเป็นตาสวงคัก อู้มีแต่ลูกงามพี่น้อง โอ้ ลูกบ่สุกก็มีพี่น้อง ส้มนิดๆพี่น้อง ตัวสุกมันแบบฉ่ำๆเลยเนาะ มะเขือเทศ กินช่วงบ่ายๆนี่ส่วงขนาดพี่น้อง แก้ง่วงนอนได้ดีเลยครับ <coughs> หน่วยสุกแนวนี่โอ้ ฉ่ำหวานขนาดพี่น้อง แต่ว่าหน่วยเหิบนี่จะออกเปรี้ยวๆนิดๆพี่น้อง เอาลองหน่วยดิบพี่น้อง ลองบ่จิ้มพริกเกลือพี่น้อง ฉ่ำ หวานขนาดพี่น้อง คนเอามากินกับพริกเกลือแบบนี้ครับ แซ่บพี่น้อง บ่าวต้อมจะมักออกเปรี้ยวนิดๆ แซ่บคักขนาดพี่น้อง เมนูนี้ กินช่วงบ่ายๆ เนี่ย โอ้ย ส่วงคักขนาดพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ